ไก่
ได้หอจะปีน ปีนให้บักข้าวโพดเลย
ยูทูบไปท้อท้าติหนูได้ได้ดู
อืม
ดูยูทูบยังไงอะแม่
นี่นะครับ น้องหมาบางแก้วของเรามีทั้งหมดเก้าตัวค่ะ ทั้งหมดเก้าตัวค่ะ ลืมตาแล้วกำลังเดินต่อแตะต่อแตะ อ่าไปรีวิวน้องหมาดิลูก
เดี๋ยว
รีวิวน้องหมาสิโน่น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 หมูอ้วนทางโน้นอ่ะ
ตัวนี้เหรอ ไม่ใช่ตัวนี้
อืม เอ น้องหมาของเราน่ารักมากเลย บางแก้วนะคะ พ่อก็บางแก้วแม่ก็บางแก้ว นี่ โอ้พี่ตินได้ไปหนึ่งตัวเล็กๆ
ก็หลังก็หลัง
อืมกำลังเดินหนุนหลุดออกไปข้างนอกแล้วหนึ่งตัวครับผม น่ารักตะมูตะมิ
อ้วนโอ๊ะ
พ่อสีน้ำตาลแม่ก็สีน้ำตาลนะครับ
แม่ค่ะมันเข้าได้
ค่ะ
ไม่ดูตัวเล็กเลย
อืม นี่กำลังเดินนะคะกำลังเดินไปหาแม่มัน อ่า เดินไปกินนม หมูอ้วนทั้งหลาย
อ้วนทั้งหลาย
กล้าอยู่นิ่ง
นี่ตอนนั้นนี้นะตอนนั้นนี้ตอนนี้
หมูอ้วน หมูอ้วนทั้งหลายจำแม่มันได้แล้วจำแม่มันได้แล้ว เดินต่อแตะต่อแตะแล้ว
ๆแม่แม่ตะโดอะ
อืมกำลังเดินต่อแตะต่อแตะ
เกาะเกาะเกาะ
มาโดนรังแก
แม่มันเกาะแม่มันค่ะ
เจเตยเจเตยกำลังเดินยัวเยี้ย
โอ้โห ดูตัวนั้นดิ
เออ กำลังเดินยัวเยี้ย
ดวงเบียดกัน
อ้วนตูตะเลยน่ารักมากเลยไหมครับ
แม่สงสัยตาม
น่ารักเลยคร
แม่มันัขึ้นตรงแม่มันลงตรงนี้แล้วก็ลงตรงนี้แล้วก็
บ อืม ท้องแรกนะคะนี่ท้องแรกเนาะท้องแรกออกมาเก้าตัวเลย
แม่ไปอย่างเงี้ยเหรอแม่
ออกมาเก้าตัวเลยจ้า
อืม
ท้องแรกเนี่ย
เจ้าหมี
หนีลูกไม่ค่อยอยากให้ลูกกินนมเลยซ่าให้ลูกกินนมลูก
อืม
อืมแม่ก็บางแก้วพ่อก็บางแก้วนะคะ นี่
เอาเข้าไปแล้ว
มันหนีลูก
มันกลัวลูกเหรอ
มันหนีลูกนำคาญลูกอืมกำลังเดินต่อแตะต่อแตะ
แล้วค้าลูกเหรอ ลูกมันก็คิดถึงแม่เหรอ
แม่ตัวนั้นมันจะออกแล้ว
จ้ะ กำลังเดินต่อแตะต่อแตะ
แม่ตรงยืนดิ
กำลังหัดเดินลูก
หัดเดินเหรอ
ตัวเล็กตัวเล็ก
แม่ แม่ตัวเนี้ยมันโดนตูดอ้วนอ่ะ
อืม หมูอ้วน หมูอ้วนทั้งหลาย
อ้วน
หมูอ้วน
ตัวนี้ตัวเล็กกว่าใครเลย ตัวที่ปีหาแม่
อืม ไปแล้วครับ จะไปปีนหาแม่แล้วครับ จะปีนหาแม่แล้วครับ